ก็คืออย่างที่ท่านนายกพูดไว้นะครับ คือตอนนี้ตัวเลขคนไทยขอกลับเนี่ยเพิ่มขึ้น คือก่อนหน้านี้เราคาดว่าตัวเลขคนไทยขอกลับเนี่ยน่าจะลดลง เพราะว่าสถานการณ์ในอิสราเอลฝั่งของปาเลสไตน์เนี่ยน่าจะดีขึ้นทำให้คนไทยบางส่วนเองอาจจะตัดสินใจใหม่
ค่ะ
คือจะอยู่ทำงานต่อ
อืม
แต่กลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เองเนี่ยโอ้โหมันสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะ
ค่ะ
ลุกลามบานปลายนะครับทำให้ยอดผู้ที่จะขออพยพออกจากที่นั่นเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาก็คือเอาคนของเราเนี่ยออกจากพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ก็ค่อนข้างยากลำบาก
ใช่ค่ะ อืม อืม
ณขณะนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็คนที่ขอกลับเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆก็ออกมาจากพื้นที่ไม่ได้มันเลยทำให้เสียที่นั่งด้วยนะคะในเรื่องของเครื่องบินเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนค่ะยุทธวิธีใหม่เพื่อทำให้คนไทยกลับบ้านได้เร็วที่สุดเราก็ไปรับคนไทยได้สะดวกที่สุดนั่นก็คือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะบอกว่าแนวทางการปรับวิธีการอพยพคนไทยที่ต้องการกลับมาเนี่ยหลังวันที่
อืม อืม ครับ อืม
ยี่สิบสอง ตุลาคมปรับเปลี่ยนแผนค่ะก็คืออพยพคนไทยไปพักที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะแล้วก็รับจากดูไบเนี่ยกลับมาที่ไทยแล้วก็ยืนยันนะคะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนอกจากคนไทยจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วตัวประกันทั้ง
อืม อืม ครับ
สิบเจ็ด คนของคนไทยณตอนนี้ยังปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ทางด้านคุณกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคือท่านก็บอกนะคะว่าณตอนนี้รัฐบาลพยายามจัดเที่ยวบินเทลอาวีฟกรุงเทพทุกวันเพื่อให้สามารถอพยพคนไทยได้วันละประมาณ สี่ร้อย คนโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะมีการลำเลียงคนไทยที่ต้องการกลับประเทศไปเปลี่ยนเครื่องที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งจะมีเครื่องบินขนาดใหญ่ที่รัฐบาลจ้างเหมาลำเลียงระหว่างเทลอาวีฟมาที่ดูไบซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงจากนั้นจะมีสายการบินพาณิชย์ที่ประสานงานกันไว้นะคะหลายสายการบินเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องบินของกองทัพอากาศเองการบินไทยนกแอร์แอร์เอเชียแล้วก็ไลออนแอร์เพื่อเป็นการรับคนไทยจากดูไบกลับมาอย่างประเทศไทยตอนนี้มีการกำหนดตารางบินไว้แล้วนะคะว่าสายการบินใดจะทำการบินเมื่อไหร่แล้วก็เวลาไหนมีผู้โดยสารกี่คนซึ่งถ้าหากว่ามีผู้โดยสารตกหล่นสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสถานกงสุลใหญ่นครดูไบก็จะเปิดห้องพักไว้รับรองเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกกับคนไทยค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ทางการไทยพยายามจัดเที่ยวบินนะคะทุกวันนะคะเทลอาวีฟกรุงเทพนะคะอย่างที่เคยพูดไว้คือให้ได้อย่างน้อยเอ่อวันละสี่ร้อยคนแล้วก็รวมทั้งตอนนี้แผนก็คือเรากำลังจะ ลำเลียงไปพักรอที่ประเทศที่สามซึ่งจุดที่เราได้กำหนดแล้วนะคะคือที่ดูไบค่ะจะไปที่ดูไบนะคะเที่ยวบินจากเทลอาวีฟมาดูไบเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเศษสาเหตุที่เราใช้ดูไบเพราะว่าเราต้องการที่จะเดี๋ยวเราจะจ้างเหมาเครื่องบินซึ่งมีขนาดใหญ่สามารถรับคนได้จำนวนมากเนี่ยนะคะบินออกจากเทลอาวีฟแล้วก็มาที่ดูไบ จากที่ดูไบเนี่ยเราจะมีเครื่องที่บินไปรับจากไทย ซึ่งตอนนี้ก็มีสายสายการบินหลายสายมากที่ได้คุยกันไว้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิด นอกจากเครื่องของทอเองแล้วก็มีเครื่องของการบินไทย มีเครื่องของนกแอร์ แอร์เอเชีย แล้วก็ไลออนแอร์ อันนี้เป็นช่วงที่รับช่วงต่อมาที่จะมาที่เมืองไทยนะคะ
ก็เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับแผนใหม่นะครับจากทางท่านอธิบดีกรมสารนิเทศก็เป็นแผนที่คิดว่าน่าจะเร็วที่สุดสำหรับการอพยพคนไทยแล้วเข้าใจว่าลักษณะของศูนย์พักพิงเนี่ยน่าจะมีที่ฝั่งของดูไบด้วยนะครับเพื่อให้คนไทยเนี่ยพักอาศัยอยู่ก่อนก่อนที่รอเครื่องบินไปรับแต่คาดว่าเครื่องบินไฟบินเนี่ยเมื่อกี้อย่างท่านพูดเนี่ยคือไฟบินเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นจากก่อนก่อนหน้านี้เรามีข้อจำกัดเรื่องของไฟบินเนี่ยจำนวนไฟบินเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ท่านท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านอธิบดีกรมสารนิเทศนะครับท่านยังได้พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ณขณะนี้เรื่องของการอพยพนะครับเรื่องของศูนย์พักพิงคนไทยที่เดินทางกลับไทยที่นั่นที่กรุงเทลอาวีฟนะครับคือตอนนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งจุดใหญ่นะครับก็คือที่โรงแรมเดวิดอินเตอร์คอนในกรุงเทลอาวีฟแล้วก็โรงแรมใกล้เคียงอีกเจ็ดแห่งเพื่อที่จะให้คนมาพักที่นี่ก่อนแล้วก็เรารอเดินทางต่อรอขึ้นเครื่องต่อกลับไทยนะครับทีนี้คนไทยในอิสราเอลเนี่ยจะมีสองกลุ่มนะครับที่เดินทางมาคือกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่ลงทะเบียนกับกลุ่มที่ไม่ลงทะเบียนคือสองกลุ่มนี้เดินทางมามาได้เลยนะครับมาลงทะเบียนตรงนั้นได้เลยที่โรงแรมแล้วก็สามารถเดินทางกลับไทยได้เลยเช่นเดียวกันซึ่งหากแรงงานกลุ่ม
ค่ะ อืม
ตารางไว้ว่า
ไหนนะครับพี่น้องคนไทยกลุ่มไหนเนี่ย
แต่ละวันสายการบินไหนจะบิน
ไม่มีหนังสือเดินทาง ซึ่งทางสถานทูตที่นั่นนะครับก็จะออกเอกสารเดินทางชั่วคราวให้ระหว่างที่พักอยู่ที่ศูนย์พักพิง
ค้างเพราะว่าเครื่องที่เราจะใช้
ซึ่งขณะนี้นะครับตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่มีการแถลงออกมานะครับผู้ที่ประสงค์ขอเดินทางกลับไทยทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนแล้วก็ผู้ที่ไม่ประสงค์เดินทางกลับหนึ่งร้อยสิบ คนด้วยกันนะครับ ทีนี้ประเด็นดราม่าที่มีการตั้งข้อสงสัยกันเยอะนะครับก็คือเรื่องของบินอ้อม
อืม
บินอ้อมไปทำไมต้องอ้อมไกลอ้อมไกลไปสิบกว่าชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วก็มีความพยายามที่จะโยงไปถึงความสัมพันธ์ของเรากับประเทศในกลุ่มอาหรับเหมือนกันเอ๊ะทำไมเราบินบินผ่านน่านฟ้าตรงนั้นไม่ได้และประเทศบางประเทศทำไมบินผ่านได้คือทางท่านอธิบดีกรมสารนิเทศนะครับท่านชี้แจงแบบนี้เนื่องมาจากว่าบางประเทศเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลดังนั้นบางประเทศเหล่านั้นก็จะไม่อนุญาตให้ไทยบินผ่านน่านฟ้าประเทศนั้นๆทำให้ต้องบินอ้อมทีนี้ถามว่าแล้วทำไมไม่ขอทำไมไม่ไปขอประเทศเหล่านั้นคือท่านอธิบดีกรมสารนิเทศท่านบอกแบบนี้นะครับว่าคือขั้นตอนการขอเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันคือถ้าขอแล้วเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าเกิดความล่าช้าเนี่ยมันจะยิ่งล่าช้าไปกันใหญ่สำหรับการอพยพทำให้ทางกต.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจึงตัดสินใจทำการบินอ้อมไปเลยก็คือบินไปก่อนอ้อมถึงอ้อมก็อ้อม สามถึงสี่ ชั่วโมงเพื่อความชัวร์นะครับให้คนไทยกลับมาได้เร็วที่สุดมากที่สุดแล้วก็ลดความล่าช้าที่เกิดขึ้นนะครับ
เราไม่ได้ขอบินผ่านประเทศที่ จะมีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่ได้รับอนุญาตหรืออาจจะได้รับอนุญาตแต่ล่าช้าเหล่านี้เราไม่ได้ขอเลยนะคะเพราะว่าที่เราไม่ขอทำการบินผ่านประเทศเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ย คิดว่าการเสียเวลาอ้อมสัก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันดีกว่าที่เราจะต้องไปขออนุญาตสมมุติเราต้องขออนุญาตผ่านประเทศที่เขา ปกติแล้วเขาไม่อนุญาตให้บินปลายทางไปอิสราเอลเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องไปขอหลายประเทศมันจะต้องไปขอในสิ่งที่ เหมือนกับว่าเป็นกรณีพิเศษเนี่ยนะคะมันอาจจะใช้เวลาในการขอทำการบินเหล่านี้สู้เราเอาให้ชัวร์ๆว่าเราขอแล้วเราจะได้แน่เนี่ยนะคะซึ่งปกติการขออนุญาตเส้นทางการบินเนี่ยถ้าเป็นในภาวะปกติเนี่ยใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เร่งรัดให้ทุกสถานทูตที่อยู่ในพื้นที่ได้ติดต่อกับกระทรวงการต่างประเทศนั้นๆเนี่ย ให้ไปเร่งรัดมาให้นะคะอย่างนั้นก็คือขอเรียนว่าไม่เราไม่เราไม่ได้ขอเพราะว่าเราอยากให้มันเร็วเราไม่อยากให้เกิดความเสี่ยงในการล่าช้านะคะอันนี้ก็ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ ถามว่ามีประเทศอื่นเขาบินได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะจริงๆบางประเทศเขาก็มีความตกลงกันหรือจริงๆถ้าเราขอเนี่ยถ้าเราได้ยื่นขอไปเนี่ยในห่วงนี้เป็นห่วงของสถานการณ์สงครามสถานการณ์มนุษยธรรมเนี่ยเราอาจจะได้ก็ได้แต่ว่า เราไม่อยากเสี่ยงเราไม่อยากรอเราไม่อยากให้พี่น้องคนไทยต้องเสียเวลารอในเรื่องการขออนุมัติอะไรต่างๆอย่างนั้นเนี่ยการบินอ้อมนักบินบินเพิ่ม สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นนะคะ
ค่ะก็นี่ก็คือคำยืนยันจากท่านอธิบดีนะคะคืออย่างน้อยเนี่ยไปในทางที่มันชัวร์ก่อน
อืม ครับ อืม
ไปแบบนี้ก่อนดีกว่าค่ะต่อให้จะบินอ้อม สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะคุณผู้ชม เรื่องของการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันเรื่องนี้ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีการหารือทุกระดับทั้งผู้นำรัฐบาลรัฐมนตรีหรือว่าสถานทูตเพื่อเรียกร้องและยืนยันความปลอดภัยของตัวประกันและปล่อยตัวผู้ถูกจับทั้งหมดซึ่งได้รับการยืนยันว่าคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมดนั้นยังมีความปลอดภัยและทราบว่ายังไม่มีการสังหารตัวประกันเพื่อการต่อรองใดๆแต่ยังไม่ทราบว่าจะมีการปล่อยตัวเมื่อไหร่และยอมรับว่าข้อมูลเรื่องของการเจรจาต่างๆเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนไม่มีการเปิดเผยแต่ว่าขอให้เชื่อใจและวางใจได้ว่าทุกฝ่ายจะดำเนินการอย่างดีที่สุดเพื่อให้คนไทยมีความปลอดภัยและสามารถกลับประเทศได้และสถานทูตกรุงเทลอาวีฟก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมสรุปเหตุการณ์คร่าวๆก่อนนะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้เราปรับแผนนะครับเรื่องของการอพยพใหม่ก็คือปรับแผนเดิมเนี่ยจากบินตรงไปที่กรุงเทพไปที่ทางเทลอาวีฟปรับใหม่นะครับเอาคนของเราเนี่ยจากเทลอาวีฟบินต่อไปที่ดูไบก่อนแล้วคนของเราเนี่ยรับจากที่เนี่ย
อืม ค่ะ
บินตรงไปที่ดูไบแล้วคนของเราเนี่ยกลับมานะครับก็จะสะดวกแล้วก็เร็วขึ้นเดี๋ยวมาดูตัวเลขการสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับคาดว่าตัวเลขการกลับไทยเนี่ยจะน่าจะดีตัวขึ้นก็คือสูงขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยคือตัวประกันทั้งหมดณเวลานี้นะครับยังปลอดภัยทุกคนนะครับ
ค่ะ